องค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ ได้จัดอันดับและประกาศคะแนนดัชนีการรับรู้การทุจริตหรือ CPI ของประเทศต่างๆ นับตั้งแต่ปี 2538 เป็นต้นมา และในวันนี้ Everything by วรวุฒิจะพาทุกคนไปติดตามกันว่า นับตั้งแต่ปี 2541 ถึง 2563 ในช่วงของการบริหารประเทศของรัฐบาลไหนที่โปร่งใสตรวจสอบได้ และมีการทุจริตน้อยที่สุด โดยจะนำเสนอข้อมูลเฉพาะรัฐบาลที่บริหารประเทศตั้งแต่ 2 ปีขึ้นไป เพื่อให้สามารถเปรียบเทียบข้อมูลได้นั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วมารับชมไปพร้อมกันเลยครับ กับ จัดอันดับรัฐบาลที่บริหารประเทศโปร่งใสที่สุด อันดับที่ 5 รัฐบาลของนายชวนหลีกภัย จากพรรคประชาธิปัตย์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งเมื่อ 9 พฤศจิกายน 2540 ถึง 9 กุมภาพันธ์ 2544 รวมระยะเวลาบริหารประเทศ 3 ปี 92 วัน โดยในช่วงปีเต็มที่รัฐบาลของนายชวนหลีกภัยได้บริหารประเทศนั้น คือตั้งแต่ปี 2541 ถึง 2543 แม้อันดับดัชนีการรับรู้การทุจริตจะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างแย่เมื่อเทียบกับจำนวนประเทศที่เข้าร่วมการประเมินทั้งหมด แต่จะเห็นได้ว่าอันดับดัชนีการรับรู้การทุจริตของไทยมีแนวโน้มที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆตลอด 3 ปีเต็ม อันดับที่ 4 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อ 24 สิงหาคม 2557 ถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลาบริหารประเทศมากกว่า 7 ปี ในช่วง 5 ปีแรกเป็นการบริหารประเทศในรูปแบบของรัฐบาลทหาร โดยใน 2 ปีแรกคือปี 2557 ถึง 2558 อันดับดัชนีการรับรู้การทุจริตของไทยดีขึ้น ใกล้เคียงกับสมัยของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แต่ก็แย่ลงในปี 2559 และมีอันดับที่ดีขึ้นเล็กน้อยในปี 2560 แต่ก็แย่ลงอีกครั้งในปี 2561 โดยมีอันดับดัชนีการรับรู้การทุจริตที่ดีที่สุดในปี 2558 โดยอยู่ที่อันดับ 76 จากทั้งหมด 168 ประเทศ และตั้งแต่ช่วง 9 มิถุนายน 2562 ถึงปัจจุบัน พลเอกประยุทธ์ได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งโดยการสนับสนุนของพรรคพลังประชารัฐ โดยการบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์ในรัฐบาลชุดนี้ อันดับดัชนีการรับรู้การทุจริตของไทยก็แย่ลงเรื่อยๆ ต่อเนื่องจากสมัยรัฐบาลทหารของพลเอกประยุทธ์ก่อนหน้านี้ที่อันดับดัชนีการรับรู้การทุจริตของไทยแย่ลงเรื่อยๆ นับตั้งแต่ปี 2561 เป็นต้นมา โดยในปี 2563 อยู่ที่อันดับ 104 จากทั้งหมด 180 ประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นอันดับที่แย่ที่สุดของไทยนับตั้งแต่เข้าร่วมการประเมิน อันดับที่ 3 นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร จากพรรคเพื่อไทย ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง เมื่อ 5 สิงหาคม 2554 ถึง 7 พฤษภาคม 2557 รวมระยะเวลาบริหารประเทศ 2 ปี 275 วัน โดยในช่วงปี 2554 ซึ่งคาบเกี่ยวกับรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เป็นปีที่อันดับดัชนีการรับรู้การทุจริตดีที่สุด โดยอยู่ที่อันดับ 80 จากทั้งหมด 183 ประเทศ แต่นับตั้งแต่ปี 2555 ถึง 2556 อันดับดัชนีการรับรู้การทุจริตของไทยก็แย่ลงเรื่อยๆ อันดับที่ 2 นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ จากพรรคประชาธิปัตย์ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งเมื่อ 17 ธันวาคม 2551 ถึง 5 สิงหาคม 2554 รวมระยะเวลาบริหารประเทศ 2 ปี 231 วัน โดยในช่วงปีเต็มที่รัฐบาลของนายอภิสิทธิ์บริหารประเทศ อันดับดัชนีการรับรู้การทุจริตในช่วงปี 2552 ถึง 2553 มีแนวโน้มที่แย่ลงเล็กน้อยจากปีก่อนหน้า แต่ก็ดีขึ้นเล็กน้อยในปี 2554 ซึ่งคาบเกี่ยวกับสมัยรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร โดยอยู่ที่อันดับ 80 จากทั้งหมด 183 ประเทศ อันดับที่ 1 นายทักษิณชินวัตร จากพรรคไทยรักไทย ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งเมื่อ 9 กุมภาพันธ์ 2544 ถึง 19 กันยายน 2549 รวมระยะเวลาบริหารประเทศ 5 ปี 222 วัน โดยในช่วงปีเต็มที่รัฐบาลของนายทักษิณบริหารประเทศ อันดับดัชนีการรับรู้การทุจริตตลอดช่วง 5 ปีแรก มีแนวโน้มที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในปี 2548 โดยอยู่ที่อันดับ 59 จากทั้งหมด 159 ประเทศ ก่อนจะแย่ลงเล็กน้อยในปี 2549 ซึ่งเป็นปีที่รัฐบาลของนายทักษิณถูกทำรัฐประหารยึดอำนาจ ก็จบไปแล้วนะครับ กับจัดอันดับรัฐบาลที่บริหารประเทศโปร่งใสที่สุด นับตั้งแต่ปี 2541 ถึง 2563 ถ้าชอบหรือไม่ชอบ ก็ขอให้กดติดตาม กดไลค์ และคอมเมนต์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ